สวัสดีค่ะ ดิฉันอรทัยคำปึง ผู้ประกาศข่าวของนาตาชาแม่จะเราวิทยาคม เมื่อบ่ายวันนี้นะคะ กลุ่มวัยรุ่นนัดแข่งรถกันทำให้เกิดอุบัติเหตุกับวัยรุ่นชายรายหนึ่ง เนื่องจากขับรถเร็วเกินเหตุจึงทำให้รถเสียหลักหัวกระแทกพื้นเสียเลือดมาก ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง ทราบชื่อว่าชื่อดิดิ ไม่ทราบนามสกุล กลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนั้นหนีไปหลังจากรู้ว่าเด็กชายดิดิเสียชีวิตสำหรับเหตุการณ์นี้น่าสะพรึงใจมากค่ะ วันนี้อรไทยจะมาให้คำแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการขับขี่รถบนท้องถนน 1. สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งทั้งคนขับและคนซ้อน 2. ไม่ขับรถเร็วจนเกินไป 3. ไม่ขับรถส่ายไปส่ายมา 4. มองภาพกว้าง 360 องศา ไม่ควรกลับรถกลับไปกลับมานะคะ
พี่ดรีมบังตา แม่จ๋าพี่ดรีมบังหนู พี่ดรี